สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ใครๆ ก็คิดว่าการมีเซ็กส์ของคู่รักนั้น ถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาทั่วไป แต่อย่าเพิ่งมองข้ามเรื่องธรรมดานี้ไปกันนะครับ รู้ไหมว่าการมีเซ็กส์บ่อยๆ เนี่ย มันมีข้อดีต่างๆ แฝงอยู่มากมายเลยครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 8 ข้อดีของการมีเซ็กส์นำมามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน ส่วนจะมีข้อดีอย่างไรกันบ้างนั้น ตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง ช่วยเผาผลาญแคลอรี่ในระหว่างที่คุณมีเซ็กส์นั้น ร่างกายจะหลั่งสารฟีนิลเอทิลเอมีน หรือสารแห่งการตกหลุมรักออกมา ซึ่งจะส่งผลให้คุณจดจ่ออยู่กับกิจกรรมเซ็กส์จนลืมความเหนื่อย จึงส่งผลให้ร่างกายของคุณได้ออกกำลังและระบบเผาผลาญได้ทำงานอย่างเต็มที่ เพราะการมีเซ็กส์ทุกๆ สามสิบ นาที ร่างกายสามารถ burn แคลอรี่ออกได้ถึง สองร้อย แคลอรี่เลยทีเดียวครับข้อที่สอง ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ผลสำรวจของมหาวิทยาลัยชื่อดังบอกว่าคนที่มีเซ็กส์มากกว่า สอง ครั้งต่อสัปดาห์ จะมีการหลั่งสารแอนติบอดีออกมา ซึ่งสารตัวนี้จะช่วยไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้ทำงาน จึงช่วยป้องกันไม่ให้เป็นโรคต่างๆได้ง่าย นั่นเองครับ ข้อที่สาม ช่วยลดความเครียดก็เพราะระหว่างที่คุณมีเซ็กส์ร่างกายจะหลั่งสารอินโดรฟิน หรือสารแห่งความสุขออกมา จึงทำให้ร่างกายของคุณรู้สึกผ่อนคลาย และยังส่งผลดีทำให้ระบบโลหิตหมุนเวียนได้สะดวกขึ้นอีกด้วยครับ ข้อที่สี่ ช่วยลดอาการฟันผุการจูบสามารถช่วยได้ในเรื่องนี้ เพราะการจูบเป็นตัวช่วยชะล้างคราบฟลักในช่องปากออกไป ให้อยู่ในระดับปกติ แต่ทั้งนี้ก็ใช่ว่าจะมองข้ามเรื่องความสะอาดไปได้นะครับ การแปรงฟันก็ยังสำคัญกับมนุษย์อยู่เช่นเดิมครับ ข้อที่ห้า เป็นยานอนหลับชั้นดีแน่นอนครับว่าหลังจากที่คุณได้ร่วมกิจกรรมเซ็กส์กับคนรักอย่างเร่าร้อนแล้วนั้น ร่างกายจะรู้สึกว่าได้ใช้พลังงานจนเหนื่อยล้า จนทำให้คุณรู้สึกอ่อนเพลีย และนอนหลับได้ง่ายกว่าปกตินั่นเองครับ ข้อที่หก ช่วยให้คุณดูเด็กลงก็เพราะการมีเซ็กส์จะช่วยให้ร่างกายได้กระตุ้นหลั่งสารแห่งความสุขต่างๆออกมา จึงทำให้คุณรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าและยิ่งมีเซ็กส์ทุกวันก็จะยิ่งทำให้คุณดูเด็กลงได้ด้วย ซึ่งในผู้หญิงร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนเอสโตรเจนออกมาในปริมาณมาก ทำให้ผิวพรรณนุ่มนวลผมดกเงางามได้อีกด้วยครับ ข้อที่เจ็ด ช่วยป้องกันการเป็นโรคขี้ลืม เพราะการมีเซ็กช่วยให้ร่างกายได้สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นจึงส่งผลให้การทำงานของสมองมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นด้วยซึ่งช่วยทำให้มีความจำที่ดีขึ้นนั่นเองครับข้อที่ แปด ช่วยลดโอกาสเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากมีการทดลองของประเทศสหรัฐอเมริกาที่เกี่ยวกับการมีเซ็กส์ทดลองกับชายวัยกลางคนแล้วพบว่าผู้ชายที่มีการหลั่งอสุจิประมาณ ห้า ครั้งต่อสัปดาห์จะมีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากลดลงถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับ แปด ข้อดีของการมีเซ็กส์จากทุกข้อที่ได้กล่าวมาเมื่อได้รู้ข้อดีมากมายขนาดนี้แล้วใครที่มีเซ็กส์บ่อยๆก็ถือว่าได้เปรียบกว่าคนที่ไม่ค่อยมีเซ็กส์แล้วล่ะครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับหากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์พร้อมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ